วันนี้เรามากันที่คลองสวนนะคะ วันนี้จะเป็นการตอกเสาต้นแรกลงในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ที่จะสร้างเป็นอาคารเก็บสินค้านะ ขนาดพื้นที่ สามร้อย ตารางเมตร กว้าง สิบห้า ยาว ยี่สิบ แล้วก็สูง หก เมตรนะคะ วันนี้เราจะตอกเพื่อวัดระดับว่าเราต้องใช้เสาเนี่ยตอกในพื้นที่ตรงนี้ลึกกี่เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะปรึกษาหรืออยากจะสร้างโกดังคลังสินค้าโชว์รูมตลาดนัดลานอเนกประสงค์นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาประเมินพื้นที่นะคะ ช่วยปรึกษาด้านงบประมาณนะคะ การก่อสร้างต่างๆ สนใจติดต่อมาที่ Happy Min ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า สาม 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 แปด นะคะ ไลน์ แอด แปด สอง เก้า ซี ไอ บี อาร์ คิว นะคะ นี่ค่ะเสา อันนี้ต้นแรกนะคะ เราตอกลงไปเกือบจะมิดนะคะ เดี๋ยวเราจะตอกต่อต้นที่สองเลย